สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับ วันนี้มาขอไม่ใช่พยากรณ์สิ <laughs> มาแนะนำหนังสือโหราศาสตร์ไทยนะครับ เล่มล่าสุดที่เพิ่งเขียนเสร็จนะครับ เรียบร้อยไปเรียบร้อยนะครับ กำลังนำจัดส่งพิมพ์นะครับ ก็น่าจะใช้เวลาประมาณวัน2วันนะครับ ที่พร้อมที่จะจัดส่ง นะครับใช้ชื่อหนังสือเล่มนี้ว่าเกร็ดโหราศาสตร์ไทยชุดที่1นะครับ เป็นภาคของเทคนิคนะครับพิเศษที่นอกเหนือจากการพยากรณ์ปกติที่เราเรียนกันมานะครับนำ16 บท 16 เนื้อหามาสอนมาเขียนนะครับใน หนังสือนะครับเป็น 16 ตอนที่เป็นตอนพิเศษหลายคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินนะครับ เป็นเทคนิคนะครับ เช่น หินอาจารย์พลอาจารย์ราชเกณฑ์เนี่ยมันคืออะไรนะครับ สิงห์เกณฑ์ธรรมเกณฑ์โกมุตเกณฑ์นะครับทิศาพยากรณ์จันทร์ครุสุริยา อุศรีทวารพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวโลงผีดวงโลงผีนะครับ ดวงพระเกศคุ้มภัยดาวมฤตยูเทพเจ้าแห่งความตาย ภพจอมฟ้าหลายคนคงทราบว่าคือภพที่10คือภพกรรมะนะครับ ดาวพระเคราะห์คู่อสีรติธาตุและดาวอสีรติธาตุ16 บทนี้นะครับจะนำเนื้อหามาสอนและจะนำดวงตัวอย่าง ซึ่งเป็นดวงของลูกดวงของโอเอง และก็ดวงบุคคลสำคัญของประเทศนะครับ แทรกลงไปนะครับในเนื้อหาที่จะสอนนะครับ ราคานะครับหน้าปก 799 บาท พร้อมจัดส่งให้กับบุคคลทั่วไปในราคานี้นะครับ799 จัดส่งให้ฟรีสำหรับศิษย์เก่านะครับจะมีส่วนลดให้300 บาทนะครับคิดแค่499 บาทนะครับมีค่าส่งด้วยนะ50 บาท นะครับรวมค่าส่งก็จะเป็นที่549 บาทนะครับศิษย์เก่าจะได้รับส่วนลดพิเศษ สนใจก็ เดี๋ยวติดต่อกันมานะครับใน Facebook ใน YouTube นะครับช่องทางการติดต่อตามที่เคยประชาสัมพันธ์ไปนะครับก็มีคอร์สหวยออนไลน์นะครับที่ทำเป็นแฟลชไดรฟ์นะครับอัดวิดีโอแล้วนำส่งนะครับให้ทางขนส่งไปรษณีย์นะครับหรือขนส่งเอกชนนะครับคอร์ส หวยกับโหราศาสตร์ไทยคอร์สนี้ราคาเต็ม 3,999 นะครับจัดส่วนลดสำหรับศิษย์เก่า 1,699 มีค่าส่ง 50 รวมเป็น 1,749 ศิษย์เก่าท่านไหนที่สนใจอยากได้ราคาพิเศษก็ติดต่อเข้ามานะครับแล้วก็หนังสือเนี่ยจะซื้อแยกนะครับราคาเต็ม 1,499 บาทสำหรับบุคคลทั่วไปศิษย์เก่าได้ราคา 799 บาทเท่านั้นเองนะครับมีค่าส่ง 50 บาทก็เป็น 849 ถ้าซื้อพร้อมกันก็จ่ายค่าส่งแค่ส่วนเดียวนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอนี้ Facebook มงคลราชาโชคนะครับ หรือ KruO มงคลราชาโชค ไลน์ แอดก็จะเป็น @kruo เบอร์โทร 0952235422 นะครับนี้ก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับเอาไว้เดี๋ยวใกล้ๆนะวันสองวันนี้เดี๋ยวจะหาเทคนิคในการพยากรณ์มาฝากทุกท่านนะในช่อง YouTube อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนสวัสดีครับ